สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคอมเมนต์โลกกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับวันนี้แอดก็จะมานำเสนอคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทย แพ้ทีมชาติจีน 3 เซตรวดเมื่อวาน และเป็นความเห็นของชาวเวียดนามก่อนเกมที่พบกับทีมชาติไทยในบ่ายวันนี้ไปด้วยพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ทัศนะของชาวเวียดนามจะเป็นเช่นไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ โดยความคิดเห็นแรกของชาวเวียดนามนะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวไปถึงบุพเพสันนิวาสระหว่างทั้งสองทีมเอาไว้ว่า โชคชะตาของประเทศไทยคือเวียดนาม ส่วนความคิดเห็นที่ 2 นี้นะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวไปถึงเซตที่ 2 ที่ทีมชาติไทยนำอยู่มาก แต่ปล่อยให้จีนปาดหน้าเค้กเอาเซตไปได้ว่านำ7แต้มพลิกได้ง่าย ๆ ไทยพวกนั้นมันโง่ ซึ่งตรงนี้แฟนๆชาวไทยก็ใจร่มๆไว้นะครับ เวียดนามก็มีทั้งดีและไม่ดีนะครับ และความคิดเห็นเช่นนี้ก็มีเป็นส่วนน้อยมากๆเลยครับ ส่วนความคิดเห็นที่ 3 นี้นะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวไปถึงรอยยิ้มของทีมชาติไทยว่า ประเทศไทยแพ้ แต่จิตวิญญาณของพวกเขายอดเยี่ยม ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส และชาวเวียดนามคนนี้นะครับ ก็ได้เข้ามาให้ทัศนะถึงผลการแข่งขันวันพรุ่งนี้ ระหว่างไทยกับเวียดนามว่า เวียดนามเหนื่อยกับการต่อสู้กับญี่ปุ่น พูดโดยทั่วไปแล้ว การแข่งขันพรุ่งนี้คือ 60-40 เอนไปทางไทย ส่วนชาวเวียดนามท่านนี้นะครับ ก็ยังมากล่าวไปถึงเซตที่ 2 ของทีมไทยอีกว่า ตำนานนำ8แต้มในเซตที่ 2 แล้วแพ้ และความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนนี้นะครับ ก็ได้เข้ามาให้ทัศนะถึงลำดับความเก่งกาจของทีมวอลเลย์บอลหญิงเอเชียเอาไว้ว่า ฉันชอบเกมนี้มาก ทุกอย่างจะได้กลับคืนสู่ลำดับที่ถูกต้อง ซึ่งก็มีคนมาตอบไปว่า ในรายการ AVC เป็นไทย จีน ญี่ปุ่น เวียดนาม ส่วนโอลิมปิกคือจีน ญี่ปุ่น เดาว่าใช่ตามนั้น และก็มีคนเข้ามาเสริมนะครับว่า นี่แหละคือลำดับที่ถูกต้องสำหรับวอลเลย์บอลหญิงเอเชีย และความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปสั้นๆนี้นะครับ ชาวเวียดนามคนนี้ก็ได้มากล่าวว่า เวียดนามจะชนะ เพราะเราแพ้ไทยไปมากแล้ว ครับและนั่นก็เป็นความคิดเห็นทั้งหมดในคลิปนี้ ที่แอดได้นำมาให้ได้รับชมกันก่อนเกมไทยปะทะเวียดนามบ่ายนี้นะครับ ผลการแข่งขันจะเป็นเช่นไร รอรับชมได้ในเวลาบ่ายโมงครึ่งวันนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้แอดก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ